เรายูทูบม้่นี่คนจะพามาทดลองแต่ผู้บอกเขาเปิดเปิดให้ใส่หรือบอ่อเนาะแต่ว่าก็จะขึ้นได้แหละ <c oughs> ลองใส่สะพัดลอยครั้งแรกในชีวิตแต่อะไรก็ขึ้นก่อนนะเว้ยอ่ะ,ะพานลอยไปอย่าสอดว์กูด้อ,อยแต่เปิ่อะนี่ยกูได้เปิดใช่เป็น,าปน,ปน,ปนทางการเนาะมาเนี้ย <c oughs> อาจจะเคยมีสภาพร้อยเคยใส่น้ำมนันมืดๆแน่เด้อเขากายยังคนวิญญาณใส่ไส้หรอเพื่อก็ลองใส่บุ๋งรวงรวงหู้เขาสิ่งห่ามอ่ะเนาะมันห่าอลไรกับยาด้วยดูประมาณนี้ ม,มีไฟต้องใส่ลอ,องบึงตอหลวงใส่เดีเถอเอคสั่งภาในกับเป็นปีแล้วมีดอกไฟขัดคือไรเก้าเด<น>นะมีกล้องมุกจอนปิดอีกขออญาตเด้ขอกระเสียก็เก่งขอขอเป็นทยาท น่านก็อยากคือโอกาสว่าเรื่องรถไฟข้อมไวยสูงลาวเลยเนาะเอยไปขี่นะมันกับข้อมวยมันกับคนนีกระเทิดเนี่ยนะพเจ้ผมแก,กว่าบอกอันนี้ท่านมันคนเรื่องเนาะมันบอเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนก,ก็อยากจว่าวคนคนลองใส่สะพานลอยบอกแกวาเอ้ยคอยก็อยา,ากลองพยายามว่าเรื่องเ่ยน,นะรถไฟไน,นะ เขาออจากาดเลยมันกามไวคอยสังเกตทุกสุดประมาณร้อยหกงกิโเมต่อสัมมันพอดีกระเทินนะมันสีไวกับบวไวสีซ่ากับบวซ่านะคอยวาพอดีลำาญนธะแต่ว่าสังเกตว่าจากลงบ้างหอดนาอ่าคลวิจาร์ก็ม้านสัปโมปลายสองสัโมนึงกไวอยู่แต่มันพอดีกระเทิน่อยวะมันหนาจะไวประมาณสองกิโลเมตรนีลังบีเขาวพอดี เสียสืเสียเสียงอรถไฟข้าไปสูงหละล่ะเนาะสองร้อยสิพอดีคือหรือว่าสองร้อยตัอันนี้มันร้อยหกปลายหกสิองนี่มันกับไมวัยกันคือปรไวซาหรือโปรซาคเลยก็อยากฝากไว้เนาะสำหรับบรรดารถไฟลาว